เลี้ยงในกระชังตายเขามาฟ้องเราเพราะนั้นไม่ไม่มีนอกบ้าน ไอ้คนที่พูดเนี่ยคนอื่นก็พูดไปเถอะประมาณสิบปียี่สิบปีที่แล้วตั้งแต่ปีสองพันคริสต์ศักราชเนี่ยไม่มีใครเข้าใจยินแต่มันมีคนคนหนึ่งมันเป็นรองประธานาธิบดีเก่งมากชื่อแอลกอร์คงได้ยินแอลกอร์ มันถูกไอ้บุชโกงนะเออมันก็เลยไม่ได้เป็นประธานาธิบดีแต่มันก็เลยมาทำงานเรื่องเฮ้ยโลกนี้ไม่มีนอกบ้าน ก็คือเรียกโลกร้อนโลกเย็นนะท่านท่านเคยได้ยินคำนี้ ท่านก็ไปดาวน์โหลดจาก YouTube ก็ได้นะเรื่อง inconvenient truth inconvenient แปลว่าเรื่องที่ไม่ควรจะพูด แต่เป็นความจริง เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราเราจะปิด inconvenient truth ไปเยอะในประเทศนี้ก็จะดูที่เพราะว่าหลักการสากลคือยิ่งเปิดเผย inconvenient truth มากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งนำมาสู่การเยียวยา ถ้าเราไม่เปิดเผยความจริงมันก็เยียวไม่ได้เหมือนไม่มาบอกหมอว่าเป็นอะไรนะหมอก็เดาแหลกเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคนไข้คุณมีวิธีเชียร์ให้เขาเล่ามากๆเนี่ย มันก็แก้นำไปสู่ทางแก้ไข คนไทยตอนนี้อยู่ในช่วงห้าแยกพระพาชัยตรงที่ว่าจะตัดสินเรื่องนี้จะบอกหรือเปล่าวะ ใช่ไหมบางอย่างเข้าใจเช่นคุณไม่ค่อยสบายคุณไม่อยากบอกลูกอะเพราะเดี๋ยวลูกห่วงหรือคนที่รักห่วงเช่นเป็นต้นมาพ่อแม่ลูกมาซื้อลูกมาขอซื้อซัมซุงใหม่ไอ้เราเปียร์แชร์ส่งส่งเลยค่าเราเรียนมันอยู่ คุณกล้าบอกลูกไหมว่าเนี่ย อย่าเพิ่งซื้อเลยลูกและไอ้เกมเกิมอย่าเพิ่งซื้อเลยเกมบ้าเลยเดี๋ยวห้าแสนบาทมึงอะไรเงี้ยเนี่ยก็ต้องบอกมันเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกเลยมันห่วงหน้าที่มันคือเรียนหน้าที่เราคือหาตังค์ผู้ชายหาตังค์ผู้หญิงใช้ตังค์นะแล้วลูกผลาญตังค์เนี่ยเนี่ยใช่ไหมเราก็แบ่งหน้าที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ecosystem เนี่ยมันบอกถึงระบบใหญ่สุดในโลก ที่มนุษย์มันถักทอพึ่งพากันโดยไม่มีใคร ที่ไม่ใช่พวกเรา มันไม่มีพวกเขาพวกเราอ่าท่านก็เริ่มเห็นแล้วเล่นเล่นกีฬาสีกันเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้ออะไรมันไม่มีมันไม่มีนอกบ้าน แต่ก่อนมันมีแค่ครอบครัว และต่อไปก็เป็นตำบล อำเภอจังหวัด ประเทศเดี๋ยวนี้เขามาบอกปีหน้าไม่มีประเทศแล้ว คนไทยหกสิบเจ็ดล้านมันเป็นหกร้อยเจ็ดสิบล้านแล้วเขมรเราโยนมันแห่มาเราเพิ่งรู้เนี่ยแค่ตกใจนิดเดียวออกไปแสนห้าใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมันกลับเข้ามาอีกแสนแปด แล้วทำไมแล้วเราก็ขายบัตรมันเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็มารักษาพยาบาลใช่ไหมตอนนี้อาราวินัยสวัสดิวรอ่วมเห็นไหม คนไทยพันห้า เขมรมาเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วแต่แต่ดีแต่ก่อนรักษาฟรีใช่ไหมนี่นี่ก็เป็นตัวอย่างนะฮะที่ที่ท่านเกี่ยวเต็มประตูเลย โอเคเราก็ดูต่อ อันนี้ ที่เล่าไปแล้วก็คือการพึ่งพา ต้องเรียกว่ามีฮีโร่ของเราผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือทุกคนคือท่านอาจารย์หมอประเวศท่านก็บอกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการพึ่งพากันทั้งโลก ถักทอกันทั้งโลกเนี่ยเนี่ยก็ขอโค้ดท่าน แล้วก็วิธีพิจารณาเนี่ย มันมีสิ่งแวดล้อมที่ถักทอกันสี่อย่าง ในเรื่องระบบภายนอกตอนที่เราทำงานเล็กๆสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยว แต่ถ้าท่านเป็น project manager คือหัวหน้าโครงการซึ่งไม่นานก็เป็นหรือเป็นเจ้าของกิจการ เวลาจะกู้แบงค์แบงค์จะให้เขียนหน้าแรกเรียกใบปะหน้าว่าท่านมองสี่ตัวนี้ยังไง เขาจะวัดท่านสองอย่างเองนี่นี่เผื่อจะกู้ตังค์กู้กู้เงิน อันหนึ่งท่านมีความเห็นทั้งสี่อย่างนี้ไหมอันที่สองท่านเห็นความเกี่ยวพันมันหรือเปล่าขอเล่าสั้นๆเผื่อท่านจะเบื่อสชแล้วไปเปิดร้านตะเวย ข้อหนึ่ง ให้นึกถึงการทำธุระและธุรกิจเนี่ยเหมือนออกเรือไปหาปลาอย่างที่ท่านออกรถทุกเช้า ท่านไปหาปลาท่านต้องดูก่อนวันนี้ฝนตกแดดออกอันนั้นเขาเรียกการเมือง คือวันนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรคือการเมืองโอเคไหม เพราะนั้นแปลง่ายๆออกรถล้อหมุนทุกเช้าเนี่ยการเมืองเป็นอย่างไรถ้าท่านค้าขายก็คือตอนนี้กฎหมายอะไรที่มันเอื้อมันเชียร์เรื่องนี้แล้วมันฉุดเรื่องนี้เช่นเป็นต้นว่าตอนนี้ถ้าท่านทำ เอส เอ็ม อี มันลดภาษีได้มันทำอย่างนี้ได้อ่าท่านก็ต้อง พยายามวางแผนเรื่อง เอส เอ็ม อี หรือถ้าท่านเข้าตลาดหลักทรัพย์เขาลดภาษีอีกหน่อยนึงเงี้ยนี่นี่เขาเรียกหรือว่าถ้าทำอย่างนี้ Social Enterprise ก็คือทำอะไรที่เป็นประโยชน์สังคมเช่น save พลังงานหรือประหยัดนู่นประหยัดนี่ไอ้อย่างนี้เขาเรียก Social Enterprise ก็ได้ บี โอ ไอ อะไรเงี้ยนะนี่เนี่ยคือท่านต้องทำอันนี้คือการเมืองแปลว่ากติกาสังคม นะภาษาอังกฤษเขามีคำคำหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องสนใจมันนะเขาเรียก compliance ทำอะไรต้องมี compliance คือว่าทำถูกกฎถูกระเบียบไอ้ประเทศไทยที่มันโกลาหลอยู่ก็เพราะไอ้คนแรกเนี่ยมัน คนแค่รู้แต่สิทธิ์แต่มันไม่รู้หน้าที่ไงก็เรียกว่ามันทำครึ่งเดียวไงก็คือรู้กฎครึ่งเดียวก็คือกฎในการมีสิทธิ์เช่นสิทธิสภาพส่วนบุคคลก็เรียกร้องกันใหญ่เลยแต่หน้าที่กูไม่รู้เรื่องมึงเออนี่ก็จะเป็นปัญหาอันที่สองเศรษฐกิจ ถ้าเปรียบว่าการทำงานเราเหมือนเรือ หรือรถก็ได้ รถหน่วยเรานั่งรถไปรถล้อหมุนหนึ่งต้องดูลมฟ้าอากาศโดยการพยากรณ์อันนี้คือการเมือง สอง คนไพร่ฟ้าหน้าใสหรือหน้าซีดเราแวะตลาดสดอู้ นี่ปลาก็ผอมๆผักก็เน่าๆแสดงมาเศรษฐกิจไม่ดี แต่อุ้ยตาตัวอ้วน ผักก็สดชื่นแจ่มใสเวลาที่อาจารย์ทำธุรกิจอาจารย์ก็จะใช้น้องๆที่เป็นเซลล์ออกไปตลาดแล้วให้มันไปดูตลาดสด แล้วให้รายงานโทรเข้ามาตอนนั้นไม่มีมือถือให้มันโทรเข้ามาวันนี้ ผักที่จิ้มน้ำพริกได้เนี่ยมีกี่ชนิดให้มันเล่าโอ้โหมันก็โอ้โหเขียนมาเนี่ยนี่เป็นการสอนไงว่าเฮ้ยดูเศรษฐกิจไงก็ดูจำนวนผักจิ้มน้ำพริกอะนะ เมืองไทยนี่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบอย่างที่จิ้มน้ำพริกได้ ที่เมืองไทยเข้าไปก่อสร้าง คนไทยไปรับจ้างก่อสร้างในยุโรป ก่อสร้างแต่ทุกคนชอบเพราะคนไทยนี่เวลาก่อสร้างแล้วจำอะไรไม่ได้เลยเช่นไอ้ลงไอ้ลงบรรทุกเครื่องบินไอ้ลงจอดเครื่องบินที่เป็นความลับนะไอ้ไอ้อิสราเอลก็จ้างคนไทย ถ้าจ้างเกาหลีนะ แพงและฝีมือดีแต่มันเล่าได้หมดเลยว่าจอดรูไหนอะไรอะไรเนี่ย นักข่าวแอบถามคนไทยเลยบอกโอ้กูเขาจ้างมาโบกเตาปูนกูไม่รู้เรื่อง ก็ดีเป็นความลับคือความกูไม่ได้จำเลยแต่มีปัญหาค่าสนามบินปลูกองุ่นไว้ปรากฏปีนี้องุ่นไม่ออกเลยเว้ยเพราะอะไรมันเด็ดยอดจิ้มน้ำพริกหมดนะ <laughs> แล้วก็ แย้เหี้ยตะกรวดหายหมดเลย ไอ้อิสราเอลก็ไปเอาทีมจากอังกฤษมาศึกษาอย่างไรเฮ้ยเกิดเหตุใหญ่แล้วเว้ยครับ สัตว์ทั้งหลายหายไป ปีนี้สัตว์กลับมาอีกแล้วเพราะสนามบินเสร็จพวกอีสานกลับบ้าน สัตว์ทั้งหลายปรากฏกันมาอยู่แต่ก่อนอยู่ในรูหมดเลยกูเดี๋ยวแดกเรียบแดกเรียบ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจมันเป็นก็ต้องที่พูดอย่างนี้ขออภัยไม่ได้ไม่ได้ถูกชาวชาว อีสานแต่กำลังบอกว่ามันต้องดูดัชนีอะ ว่าเศรษฐกิจดูยังไงส่วนใหญ่ก็ดูสองอย่างแหล่งเงิน นอกงบ กับดอกเบี้ย แล้วท่านก็ดูดอกเบี้ยก่อนหรือเอาง่ายๆสองตัวดูตลาดหุ้นกับดูดอกเบี้ย นะ คนถ้าดอกถูกมันก็ไปฝากมันก็ไปซื้อหุ้นคนถ้าดอกแพงมันก็เลือกอะไรไปเสี่ยงว่าหุ้นมันมีขึ้นขึ้นลงกูก็มาฝากใช่ไหมนั่นคือเหตุผลไม่ใช่ความเชื่อมั่นหรอกที่เมืองไทยฝรั่งมาลงทุนเยอะแยะอย่างแรกพอแลกตังดอลมาเป็นบาทแม่งได้กำไรเลย ซื้อหุ้นได้กำไรแล้วตอนเอาขากลับยังไม่อยากกลับเอามาฝากออมสินได้กำไรแล้วเพราะเมืองนอกตอนนี้ยุโรปตอนนี้นะคุณเอาไปฝากดาวสิดาวสิดอกเท่าไหร่ ดอกเท่าไหร่ครับดอกติดเออติดลบฮะมายอดเยี่ยมเลยตบมือหน่อยตบมือหน่อยฮ่าเลยติดลบ หมายว่าไปฝากหนึ่งล้านบาทโดนสองหลึงฮะจุดห้าศูนย์ติดลบ ไม่เคยเห็นน่ะเพราะอะไรเงินมันเกินมึงเอามาฝากเกะกะ นะจริงๆนะนะเกะกะเพราะนั่นทำไมเงินมันเข้ามาเมืองไทยไม่ใช่เชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นหรอก เรือเนี่ย ไอ้เงินเนี่ยยิ่งใหญ่ๆเนี่ย เหมือนเรือฮะมันต้องมีที่จอดเมืองไทยมันมีเกาะแก่งที่จอดเยอะเพราะฉะนั้นมึงไม่มาจอดเหมือนเอางี้เอาเอารถดีกว่าเรือเราไม่ค่อยเห็นเราไม่มีเรือยอชต์แต่เราอาจจะมีรถสวยๆเช่นเบนซ์ เมืองไทยเนี่ยมันมีที่จอดรถเยอะเพราะว่ามันสร้างไว้เกินหมดเพราะฉะนั้น ตอนนี้ฝรั่งไม่มาเมืองไทยก็ยอมจอดรถเบนซ์หน้าบ้าน ซึ่งเดี๋ยวใครมางัดเมืองไทยมันมีที่จอดรถเยอะ ถึงจะอาจจะมีคนงัดแต่ว่าที่จอดรถมีคนงัดรถน้อยกว่าหน้าบ้านใช่ไหม นี่ก็เปรียบเทียบให้ฟังนี่คือเศรษฐกิจนะครับก็เล่าให้ท่านฟังก็ขอบคุณมากที่ฟังอยู่และตอบได้ดีมากดีกว่านักเศรษฐศาสตร์ เรื่องเศรษฐกิจอันที่สามสังคม สังคมในนี้แปลเอาอย่างแรกเลยคือสองกระแสหนึ่งคุ้มครองผู้บริโภคสองการแข่งขัน มีมี พี่น้องตะกี้มาอุตส่าห์มาต้อนรับอาจารย์เขาบอกอาจารย์ขาพวกเราชอบแข่งขันค่ะ อาจารย์ปลื้มมากเลยนะคืออาจารย์ไม่ใช่ยุนะคือสมัยหนึ่งคนไทยถ้าแข่งเนี่ยแปลว่าศัตรูกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้การแข่งขันเนี่ยมันทำให้เกิดเราดีขึ้น ให้นึกการแข่งขันเหมือนกีฬานะครับอย่าไปนึกการแข่งขันว่าต้องเป็นศัตรูกัน ถ้าแข่งขันแบบปัดแข้งปัดขาเนี่ยเป็นศัตรูแต่ถ้าการแข่งขันแบบเราต้องดีกว่าเก่าเพื่อจะบริการคนอื่นเพื่อจะทำงานให้ดีกว่าเดิมเนี่ยอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมแต่ต้องรอปลลและเปลี่ยนเรียนรู้กันให้การแข่งขันนะโซเชียลก็จะแข็งแรงขึ้นเพราะพวกเรา และสุดท้ายเทคโนโลยีแปลตรงๆคือเครื่องมือทำกินของมนุษย์ มีสองชนิด หลักๆอันหนึ่งคือเครื่องมือสื่อสารคมนาคมเพื่อทำให้โลกมันเล็กลงสั้นลงสื่อสารกันได้ถูกๆอีกอันหนึ่ง คือเครื่องมือ ทุ่นแรง ขึ้นแรงที่ช่วยสมองทุ่นเพื่อให้ทำให้เรา work smart ไม่ต้อง work hard เช่น เครื่องมืออย่างชนิดแรกก็คือเราไม่ต้องไปเยี่ยมครับเราโทรไปก่อนกำนันอยู่เปล่าเดี๋ยวจะไปนะเออเอ้ยวันนี้ไม่อยู่เดี๋ยวจะไปเยี่ยมไปอีกอำเภอนึงเออเลยไม่ต้องไปเพราะว่าเพื่อนกำนันไม่อยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเครื่องมือสื่อสาร แต่เครื่องมือบางประเภทคือเออ เรื่องนี้ เอ่อมือถือลงวัดดูหน่อยซิว่าหมอไม่อยู่ แต่หมอพอฟังเดี๋ยวนี้เครื่องมืออีกหน่อยมีเอาเอามือถือวางที่พุง คนฟังท้อง หมอที่ที่โรงพยาบาลศูนย์บอกได้ว่าเฮ้ย อันนี้ไม่ได้แล้วต้องมาแล้วมันมีเสียง ของอะไรในพุงในทารกหรือเสียงหายใจ ท่านทั้งหลายที่เป็นพยาบาลหรือเป็น healthcare ที่เคยใช้ stethoscope ก็จะ นี่นี่คือตัวอย่างของเครื่องมือที่ที่ช่วย ช่วยช่วย พัฒนาคือพวกตาดูหูฟังทั้งหลายโสตประสาททั้งหกเนี่ยมันมีเครื่องช่วยที่ทำให้เราเหมือนซูเปอร์แมนเดี๋ยวนี้ผ่าตัดยังมีเครื่องมือซึ่งหมอหลายคนมาบอกอาจารย์ว่าโอ้โหอาจารย์ไกรฤทธิ์ตอนเด็กๆผมไม่ได้เล่นเกมเว้ยตอนนี้ผมผ่าตัดด้วยเครื่องไม่ค่อยถนัดเออแต่รุ่นลูกที่มันเล่นเกมตลอดเวลาเนี่ยที่เราด่ามันนะในอนาคตมันผ่าตัดไอ้ พวก ต่อมลูกหมากอะไรเดี๋ยวนี้โอ้โหต่อมลูกหมากเก็บห้าแสนถ้าผ่าด้วยเครื่องถ้าผ่าด้วยตาหมอก็เก็บแสนสองสมมติ เพราะว่าเครื่องมันเห็นระดับโมเลกุลเลยว่าเอาเอาออกหมดว่า ไม่มีค้างอยู่เลยอะไรน่าคิดนะอันนี้ก็เป็นเป็นเครื่องที่ที่เทคโนโลยีที่มันช่วยมนุษยชาติ ในการที่คิดเป็นระบบเช่นว่านั้นมีศัพท์เก๋อยู่สี่ตัวเดี๋ยวดูกัน เอ่องี้ดีกว่าเนื่องจากเรื่องนี้จะใช้เวลาพอสมควร เอ่อ อาจารย์ขออนุญาตว่าเรา เริ่มช้าไม่เป็นไรแต่เราต้องกินกาแฟตรงเวลา เพราะว่ามีคนกระซิบว่าอาจารย์เริ่มช้าได้เลยกินกาแฟต้องตรงเลยเพราะว่าเราอยู่เพื่อกินเออ เขาซิกแนวพอดีกาแฟพร้อมเออโอเคงั้นเราก็เมาส์กันตอนกินกาแฟสิบห้านาทีนะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนกลับมาตรงเวลานิดแล้วกันนะตอนนี้ก็เป็นสี่สิบเจ็ดนาทีกันแล้วกันเอานะสิบโมงสี่สิบเจ็ดมาเจอกันครับ ครับขอบคุณวันนี้ครับ แต่ที่ทาปากเพื่อเลิกว่าลูก อ๋อ เหลือเจ้า